โดนมาพอไปจังค่อยนอน
มามาไหม เข้ากลุ่มซื้อบัตรได้นะคะ
ลอยจากบัตร
วันนี้ วันนี้เท่าไหร่นะตัวเอง
อะไร
ราคาบัตร
125 บาท
125
อยู่ในกลุ่ม2,000แล้ว
2,000แล้ว อ้วนตรงไหน
เจ็บไหม
เจ็บไหม เจ็บไหม เจ็บไหมคะ เจ็บไหมคะ
ค่ะเข้ากลุ่มได้นะคะ
เจ็บไหมคะ เจ็บไหมคะ
เจ็บค่ะ
เจ็บค่ะ
เจ็บ
เจ็บตรงไหนอะคะ เจ็บคุณหมอคุณหมอมาช่วยหน่อยคุณหมอช่วยหน่อย หมอเพชรช่วยหน่อยแล้วหมอเพชร ไปไหนโอ้ยจะไปไหนอะหาหมอแล้วอะหาหมออะนั่งลงนั่งลงนั่งลง
ใช่แบตแม่จะหมดละ
นั่งดีๆ
แม่น้องมันซืนอยู่นี่
นั่งดีๆนั่งดีๆโอ้ยดูดูโอ้ยดูคุณหมอ หายแล้วหายแล้ว นั่งแล้วนั่งแล้วมานั่งมานั่งมานั่ง มานั่งนั่งนั่งหาคนไข้โอ้ยรถลมมาบอก อ้าวรถมาโทร11669หน่อยเร็วๆ1669ฮัลโหลฮัลโหลก่อนโทรก่อน1669มีคนเป็นลม ช่วยหน่อยช่วยหน่อย เอาโทรก่อนสิโทรก่อนฮัลโหล1669ใช่ไหมคะ
ฮัลโหลหมา
ฮัลโหลหมอหมอนะไม่ใช่หมานะหมอ หมอหมอไม่ใช่หมา
หมา ฮัลโหลหมา
ฮัลโหลฮัลโหลหมอหมอช่วยหน่อยฮัลโหลหมอ1669บอกก่อน กดกดกดปุ๊บกดกด1669ฮัลโหลฮัลโหลหมออ่ะ อ่ะฮัลโหลฮัลโหลหน่อยลูกกด1669ฮัลโหล ฮัลโหล1669ค่ะฮัลโหลมีคนเป็นลมค่ะ
หมา
อ่ะอ่ะอ่ะ
ไปเลยหน่อย
ฮัลโหลหน่อย ฮัลโหล ช่วยหน่อย ช่วยคนไข้หน่อยคนไข้อ่ะมีแต่โทรศัพท์อยู่หันละคุณหมอน่ะเร็วๆเอาอสมเร็วๆอสมโทร
อาโย อาโย
อสมโทรเร็วๆฮัลโหล รีบมาเร็วรีบมาหน่อย มีคนเจ็บ มีคนเจ็บขาช่วยหน่อย ช่วยหน่อย ช่วยหน่อยได้ไหม ช่วยหน่อยสิ เร็ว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 มารีบมา รีบมาเร็ว ฮัลโหลฮัลโหลช่วยหน่อยค่ะหมอหมอหมอฮัลโหลหมอ ฮัลโหลหมอ
อันนี้ก็ทำตาเจ็บได้ผู้หนึ่ง
หมอหมอรับไหม โอ้ยข้าจะบอกยังหาลาคนไข้จ้ะ หมอเป็นลม หมอเป็นลมแล้วเร็วๆเอาอสมโทรไปโทรเร็วๆ เออ
ทำตาเจ็บขา
ไปช่วยหน่อยช่วยหน่อย ช่วยหน่อยช่วยหน่อย ฮัลโหล อ้าวอะไรในนั้น ถุงเท้าเหรอ ถุงเท้าพลอยใช่เหรอ
จึงเพชรจ๋า
อ๋อถุงเพชรจ๋าเหรอลูก ของน้องเหรอโอ้ถุงเท้าเหรอโอ้ถุงเท้า
ที่
อาชีเอาใส่ถุงเท้าหน่อยใส่ได้ไหม ใส่ได้ไหมคะ ฮึด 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 มันจะหยดแล้ว
ทั้งเขียว
เอาอีกเอาอีก คนนี้ก็จะทำเหมือนกัน
เอาไหม
กองก้นตัวคนนี้
กองก้นตัว
เอาไปตบผู้นั้นมันตบผู้นั้นตบผู้นั้น
โอ้ย
อุ้ยอุ้ย
สาวบ้านห้วย
ได้
นึกว่าโนนสะแบงไม่ใช่เหรอ
เก็บไว้ไหนน้องเพชรบอกว่าเก็บไว้เก็บไว้นะคะ เก็บไว้เร็ว
ไม่
คุ้มใส่อยู่คุ้มใส่ถุงเท้าอยู่
มันไม่ใช่ถุงเท้าลูกมันไม่ใช่ถุงเท้า มันเป็นถุงใส่แว่นตาพ่อ
เอานักเรียนยืนตรงยืนตรง
ตรงกันเร็ว
ประเทศไทยรวมเนื้อ
ชาเชื้อ
ฟังอยู่ฟังร้องได้แล้วนะ
ไงล่ะ
ประเทศไทยรวมเนื้อชาติเชื้อ อ้าวไม่มีใครตอบรับเลย
มันไม่ใช่ถุงเท้า
ไม่ไม่
โอ้โอ้เจ็บแต่ โอ้เจ็บแต่โอ้เจ็บแต่ นี่ มาดิมานี่นี่ ดูนะดูนะดูนะปิ้ว ดูนะดูนะปิ้ว มันดีได้โอ้ยเก่งได้ อายุ โอ้โหได้จริงๆด้วยปิ้ว มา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  ปิ้ว
ปิ้ว
ไปนอนกันยัง เอาจังไหนจังหวะจังสั้น เจ้าคือสิบ่นอน
เฮ้ย
ปิ้ว
ง่วงแล้วนะ แม่ง่วงแล้วนะ
ปิ้วนกป่าป๊า
แม่ง่วงแล้วพ่อนอนแล้วเห็นไหมน่ะ
เอาก็หลับแล้ว
ปิ้ว ปิ้ว ปิ้ว
วาย ปิ้ว
ปิ้ว
ปิ้ว ตุดตุด
ปิ้ว
มันจะโดนหน้าแม่ง
ดมได้แล้วปิ้ว
สวย กว่านี้จะมีอีก
ไม่ ปิ้ว
โอ้โหจริงด้วยอ่ะ
เก่งมาก
เก่งมากเลย เก่งมากเหรอเอาอีกไหมเอาอีกไหม เก่งมาก
ปิ้ว ปิ้ว ปิ้ว
โอ้ย
ยิงแกยิงแก้มเจ้า
ป๊าป๊า ป๊าป๊า
คือในเล่นกล้องนะเอิ้นเอิ้น ปีแปบแปบ ปีแปบแปบมานี่เนี่ย ปีแปบแปบ ปีแปบแปบ
อาดขาแม่
ขั้นเขียว
แขนอันตันเลย
ปีแปะแปะ
อีแปะแปะ
ปีแปะแปะ ปีแปะ
ปีแปบแปบ
พ่อนอนแล้วพ่อนอนแล้ว นั่น
ยังมีถาดอยู่อ่ะ เอ๊ะทำยังไงถึงจะถ่านหมดนะ ทำยังไง
พี่
พี่หรอ เอ๊ะเนาะ ใครเนาะ พี่น้องผัวนี่
เอาตัดผม
ระวังร้อนนะนะเพื่อนว่า
มามาขึ้นมานอนเร็ว
พลอยพลอย
ทำไม
มา
ไม่นะ
ไม่
พี่เป็ด
พี่แปบแปบ
พี่เป็ด
ก็จำได้ก็จำได้ไหมแค่ เจ้า
เขาติบริอาบน้ำกันเลย ระบายลง
นอนนั่นก็สิยาว กิ๊กจับจับ
แล้วมีสบาย
พี่แปบแปบลูกเอ้ยลูกเอ้ยพี่แปบลูกเอ้ย
ลูกป๊าป๊าลูกป๊าป๊า
โนป้าป้า
ลูกป๊าป๊าลูกป๊าป๊า
โนป้าป้า
เอามา
จอนนี่จอนนี่
ลูกป๊าป๊า
โนป้าป้า
ลูกป๊า เอา ลูกป๊าป๊า
เออ
ไปเสียงไปไหม
ป๊าจ๋า
เมื่อย่านใจนะบอกเพชรมณีศรีสุดา
พลอย
ไป
ป๊าจ๋า
เรียกสิเรียกเขา
จ๋า พลอยจ๋าจ๋าพุ่น
เรียกมาเรียกมา เรียก
พ่อจ๋า
เรียกแล้วนะเรียกอีกเรียกเรียกอีกเรียกอีกเรียกก่อนเรียกพอจ๋าก่อนเรียกเรียกก่อน
พ่อจ๋า
ฮะไม่มีเสียงตอบรับไปดูสิ อ้าวอ้าว อ้าว
เออ
โอ้ยตายตายตายครับครับโอ้ย พี่แป๊บ นี่ ไม่อมนะไม่อมนะลูกนะมาให้ยาย อะไร ไอ้อ้ายอุ้มแน่ ไอ้อ้ายหยอกแน่ เป็นไรมันเป็นไหน
เพชรเรียกเพชรสิ
สไลเดอร์ตูดเจ็บเลยเจ็บไหม เจ็บไหม เจ็บไหมโอ้นั่นไอ้โอ้ปวดหลังเลยปวดหลังเลยโอ้ ยายทวดเดินยังไงนะทวดอะทวดเดินยังไง
เว้ยสไลด์เลย
เจ็บไหม
เจ็บไหม เจ็บไหมน้องเจ็บไหมน้องเจ็บไหม
เจ็บไหม
เจ็บไหมน้อง น้องเจ็บไหม ระวังนะระวังนะอย่านะอย่านะ โดนจ้ะโดนจนได้
โดนจนได้
มันคันแค้วลูกคันแค้วเฉยๆยายบอกให้ปุ๊บหาย อย่าแย่เสือหลับนะลูกหนูอย่าแย่เสือหลับนะ
งอแงเหรอ
ไหนไหนยายดูสิ
ตูด <laughs> ตูดนั่นแหละ ตูดเป็นอะไร
เจ็บเลย
โอ้เจ็บเหรอโอ้เพียงเพียงเพียงเอาเจ็บเจ็บ
แม่เป่าหน่อย
มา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  ยัง
เอาแม่เป่าหน่อยแม่เป่าหน่อย
เอาเป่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 าแล้วเป่าแล้ว
จ๋าจ๋า โอ้ตัวเป็นไรลูกตัวเป็นไร
เอา เอา เอา
สุดท้ายแล้ว
ไหนไหนไหนให้ยายดู
แป้งพัน
ไหนน้องจับตรงไหนนะ
แป้งพันตรงไหน
น้องกัดตรงไหนนะ
แป้งฟันแล้ว แป้งฟันแล้วไปเราไปนอนกันเถอะ เอา วางสั่นเลย ฮะ ง่วงยัง หนู พลอย พลอยจ๋าเพชรจ๋า เพชรจ๋า พลอยจ๋า อ้าวไม่มีใครตอบพลอยจ๋า อ้าว น้องอยู่ตรงนั้นนะเอาออกมา น้องอยู่ตรงนั้นน้องน้องน้อง ยังไงน้องอยู่ตรงนั้น ซอมบี้มาซอมบี้ซอมบี้มา ซอมบี้ซอมบี้มาแล้วซอมบี้มาแล้ว
มัมมัมไปมัมมัมปะ เออมัมมัมปะ
ไปแล้วตาไม่ไหวแล้วตาคนนั้นน่ะ
ไปแล้วปะ
ไปเร็ว ไปเร็ว
อ่ะเดี๋ยวแม่เปิดให้ค่ะ อ่ะหลบก่อน bye bye พ่อก่อนนะคะ bye bye บายแม่เปิดให้ปล่อยมือก่อนสิ
พี่จ้อย
ปิดเลย
ไปเลย
บอกพ่อก่อนบอกพ่อจ๋าก่อนพ่อจ๋าไปนอนก่อนนะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ อ่ะจับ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 ดีๆจับดี
จับดีๆลงดีๆนะ ลงดีๆค่อยๆนะค่อยๆนะคะโอเค หนูเก่งอยู่แล้วค่อยๆนะ โอ้ยไปซ่องกระจกอีกโอ้หนอ โอ้หนอ
ๆจับดีๆนะพลอย
จับดีๆจับดีๆ จ้า จับดี
ดูข้างหน้าด้วยดูข้างหน้าด้วยค่ะ
ๆหนูไอไอพร้อมกัน
เย้
ถึงแล้ว
กระเป๋าใครคะ โอ้ รู้จักพร้อม หมุนละ
มามี่
มัมมี่ เอาให้น้องด้วยค่ะ ให้น้องด้วยเร็ว
มาดี มันต้องนอนแล้ว ต้องนอน เอาไอแพดใคร แม่นะ
ของอาร์ตบอก อาร์ต บ๊ายบาย บ๊ายบาย นอนก่อนเด้อจ้า บ๊ายบายพะนะ บ๊ายบาย ไปนอนต่อก่อน นอนต่อก่อนนะคะ ทิ้งกล้องไว้ตรงนี้นะคะ นอน นอน นอน
นอน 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 นอนนะคะ มันจะนอนแล้วนะแม่
ค่ะ
นอนแล้ว ง่วงแล้ว มายายใส่ให้นะคะ แป๊บนึงนะคะลูก
นั่นน่ะ
แป๊บนึง แป๊บนึง อ้าว นะคะ นอนนะคะลูก เอาใหม่ไหม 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 ไม่ไหวแล้วเหรอลูก มีแต่คนจะร่วงเลยทีนี้ ร่วงเลยทีนี้
เที่ยงแล้วก็ที่นอน 5 โมง
จ้า
จ้า
ป้องกันเอาน้อยแยะอย่างนี้แหละ
จ้า เอาผ้ามาเลย ให้หลับก่อน ค่อยไปทางโน้นเนาะ หลับก่อนเนาะ หลับก่อนเนาะ ก่อนนะคะ ก่อนนะคะ นี่ลูก อ่ะ นี่ โอ้ย เออ นี่นะ นอนนะคะ นอนนะคะ นอนนะลูกนะ หลับเลยนะลูกนะ หลับเลย
เอาดีไหม เอาดีไหม
โอเค โอ้ย พักผ่อนเด้อลูก แอน ลูกแอนพักผ่อนแล้ว หมู่เจ้าเบิ่งเด้อ ว่าเขาสิหลับบ่ เขาสิหลับแบบใด เจ้าว่า โอ้ยเอเอเอ วันนี้เรานอนที่ขอนแก่นไม่มีเปลนะคะ เราก็ต้องนอนแบบนี้นะลูกนะ เอ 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 มือไกวเปล แม่นี่ที่เห เพลงกลอง ว่าขวัญเอ้ยขวัญมา อย่าร้องไห้งอแง ที่บ้านที่เรือนปกปักดูแล ลูกแม่หลับให้สบาย นอนนะคะ พ่อบอจ๋า แม่แอนจ๋าหลานนอนกันเด้อ หลานนอนกันเด้อ สิเอาเดือนตากใต้ สิเอาไม้ลงชายคาแม่ธรณีพระแม่คงคา โอบกอดวิญญา เจ้ามาจนใหญ่ รักไม่มีข้อแม้ ห่วงเจ้าดังดวงใจ โลกกว้างที่เจ้าโบยบินไป มีความห่วงใย แม่ตาม สอยสอย เที่ยวทางกลางป่าออนไลน์ ป่าดิจิตอล เจ้าอย่าลืมที่นอนหมอนเก่า อย่าลืมปลาร้าปลาเจ้า อย่าลืมส่งข่าวให้แม่บ้างเด้อลูกเด้อ โคราชบ้านเองเขาใหญ่ ป่าดงพงไพร เสียงนกละเมอ หากใครเขาทำให้เจ้าน้ำตาเอ่อ เอารักแท้ ของแม่เยียวยา เอเอเอ เอ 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 มือไกวเปล แม่นี่ที่เหเพลงกล่อม รักไม่มีข้อแม้ ห่วงเจ้าดังดวงใจ โลกกว้างที่เจ้าโบยบินไป มีความห่วงใย แม่ตามต่อยต่อย เที่ยวทางกลางป่าออนไลน์ ป่าดิจิตอ น เจ้าอย่าลืมที่นอนหมอนเก่า อย่าลืมปลาร้าปลาเจ้า อย่าลืมส่งข่าวให้แม่บ้างเด้อลูกเด้อ โคราชบ้านเองเขาใหญ่ ป่าดงพงไพรเสียงนกละเมอ หากใครเขาทำให้เจ้าน้ำตาเอือ ที่เอารักแท้ ของแม่เยียวยา เอเอเอ เอเอเอ เอเอ เอ เอเอเอ มือไขว้เปล แม่จี เพลงกล่อม
ปี
นอนนอนลูกนอนนอนเอเอเอ เอเอเอ มือไกวเปล ใจจี เพลงกล่อม รักไม่มีข้อแม้ ห่วงเจ้าดังดวงใจ โลกกว้างที่เจ้าโบยบินไป มีความห่วงใย แม่ตามต่อยต่อย เที่ยวทางกลางป่าอ่อนลาน ป่าดิจิตอล เอาหนึ่งไว้เอาหนึ่งไว้ไม่เอานะพอแล้วเนาะไปไปนอนนอน พลอยมาแล้วพี่พลอยมาแล้วเนี่ยตาน้อยจะมา อย่านะตาน้อยมานะตาน้อยมา เอ้ยนะนะ นะลูกนะตาน้อยมานะ ตาน้อยมาแล้วนะตาน้อยเอ้ยอย่ามานะ ตาน้อยเอ้ยหลานจะนอนแล้วเด้อ พี่พลอยหลับแล้ว พี่พลอยหลับแล้วนะ พี่พลอยหลับแล้วไปหนูมาหลับแล้วยายโอ้ย โอ้ยโอ้ย เพชรจะหลับแล้วนะพ่อนะ เพชรจะหลับแล้วเนอะ มาลูกมา นี่ตาน้อยมานะตาน้อยมานะลูกนะนี่ มือไกวเปล จี เพลงกล่อม
เร็ว
ไม่ได้แถวเขาทากัน ทาอาร์ตพี่น้องเลยบ่นอนมา คนนี้รับแล้ว คนนี้เรียบร้อย
นอนไป นอนบ่
คนนี้เรียบร้อยแล้ว
ง่วงนอนบ่
รออาร์ตมา รออาร์ตมาอยู่
กินปิ้งไก่นะ นอนลงนอนลง นอนลงเลย
อาร์ตอาร์ตเอานอนหน่อยอาร์ตเอานอนนะ อาร์ตเอานอนนะคะ อาร์ตเอานอนหน่อยนะ เอาเพชรนอนหน่อยนะ เอ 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 เอ
โอ้ย
เอ
เดี๋ยวมือ
เอ นอนไปนี่
นอนตำรวจจะไปเฮ็ดแขวนัดหมอไว้
เ
เรียนกลัวแล้วไม่ได้มากเพียงอะไร
ฮ็ดอะไรมาเลย
ดึงอีกเนี่ย ดึงทุกเดือน
บ่ได้ถอนมันวะ
ถอนมาแล้ว
มาแล้วอาร์ตนอนแล้ว อาร์ตนอนแน่อาร์ตนอนแน่
เย็น
คนนั้นเรียบร้อยแล้ว
มานอนดอกเลย
อันนี้ปิดกล้องนี่คุณ คนมึงพันกวยใช่ไหม พากันขึ้นไปทั้งนี้
เรียนลายได้ยินแต่เสียงห้อง
สวด สู่ไร เรียบร้อยแล้ว
รับปฏิพ่อรับสิ พ่อไปเบิ่งบ้านเนาะ
ไปเบิ่งบ้าน
อย่าออกไปอย่านอนอย่าใส่เบิ่งบ้าน อย่านอนอย่าใส่เบิ่งบ้าน
อาร์ต
นอนเนาะ
ปล่อย นอนไหล นอนไหล
นอนใส่
เอาหนังแล้วรถมา
นอนตามนอนตามอาไปเกี่ยวกันเด้อ
ไปไปบ่ทันอาจสิบ่ทันเด้อ
นอนยาเด้อ
ฟังเด้อหลานเนาะ
เดี๋ยวมา
อาไปหาหมออาไปหาหมอเห็นไหมอาไปหาหมอนะ
เดี๋ยวมาเด้อเดี๋ยวมาเด้อ
ไปหาหมอนะรีบมานะ พลอยลอยเพชรลอยอยู่นะ บ๊ายบายบ๊ายบายก่อนลูกบ๊ายบาย มานอนกับยาย โอ้ยอยากจะนอนกับยายสิแม่โอ้ย มายายบอกนิทานกันนะ สิบอกนิทานกับยายนะ
หมอ
หมอไปหาหมอไง
พี่จ๋าหมอ
ไปหาหมอ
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 หาหมอ
จะนอน
หมอ
อาไปหาหมอนะ หาหมอแล้ว มานอนมานอนดูดูนี่ดูนี่ดูทางนี้ทางนี้อาจจะไปทางนี้ อาจจะไปทางนี้ ไปไม่ได้ไปไม่ได้ตาน้อยอยู่นู่นตาน้อยอยู่ ตาน้อยอยู่นู่น มามามาไปไป จะไปไหนอุ้ย เอาอะไรลูกเอาอะไร ไม่ได้ อย่าไปดีเด้ออย่าไปดีอย่าไปดีนะ ปึ๊บเอามา เอามานอนด้วยเนาะ จะนอนด้วยนอนด้วยเด้อ นอนด้วยเด้อ
กันด้วยกันกัน
นั่งด้วยเด้อจะนอนก่อนนะ